เปอร์ฟลายเวท ซูเปอร์ฟลายเวทหรือจูเนียร์แบนตัมเวทนะครับ มีโอกาสจบยกนี้นะครับ
สอง
ดูดีๆครับ
สองยกแรกนี้ว่าเดือดแล้วนะครับยกนี้น่าจะเดือดกว่าเก่านะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรชาติชายนี่เริ่มเห็นช่องไม่สนนะครับนี่นะครับออกมาเดินเร็วขึ้นดูกันที่วงในเอาละครับเบียดเข้าไปโอ้โหซ้ายทิ่มตรงๆนี่โดนทุกหมัดเลยนะครับเพราะทั้งคู่นี้ประเภทเปิดหน้าท้าดวลด้วยกัน
แลกกันเลยครับอ้าวศอกของปรเมศแข้งซ้ายครับเพชรชาติชายว่ายังไงครับยักคิ้วหลิวตาแล้วดูครับมีโต้คืน ขยับขยับเข้าไปแข้งขวาติดบัง โอ้โหดูศอกของปรเมศครับ
แฟนมวยนี่ได้ดูของดีเลยครับ ไม่ต้องมีมายักคิ้วหลิวตาจ้องหน้าจ้องตากันเยอะครับ บวกได้บวกเลยเหมือนเห็นเลือดนะครับที่บริเวณลำตัวครับของปรเมศครับไม่รู้แผลมาจากเอ้านี่ครับมุมแดงครับแผลมาแล้วครับ โอ้มีเลือดครับน่าจะแตกบริเวณ ศีรษะหรือเปล่าครับของเพชรชาติชายครับ
เอาละครับตอนนี้ทางด้านของปาราเมศเดินเบียดสาดซ้ายเป็นการใหญ่นะครับดูครับนี่แหละครับแต่ว่าเพชรชาติชายนี่ดักบวกอยู่ตลอดมีแข้งขวามีหมัดโอ้โอ้โดนเหมือนกันนะครับซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาละครับเลือดออกเยอะเหลือเกินนะครับ
ต้องให้แพทย์สนามนะครับ คุณหมอจีรศักดิ์บุภาชาติเช็คหน่อยครับว่าแผลแตกนี่มันอันตรายหรือเปล่าครับยกนี้ยกสามครับ คุณหมอพยักหน้าบอกว่าไกลหัวใจครับชกต่อได้ครับ
เส้นด้วยเลือดแล้วครับเอาแข้งซ้ายของปรเมศครับเดิน เพชรชาติชายว่ายังไงครับ เผลอๆนี่กินเป็นหมัดตรงโอ้โหอันตรายครับปรเมศเองก็ศอกไปสองศอกได้เลือดเลยครับ
แต่ว่าการเข้ามวยของปรเมศก็มีช่องโหว่นะครับโดนหมัดเพชรชาติชายไปหลายครั้งแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้พยายามจะเบียดเข้าไปนะครับออกแข้งซ้ายพอเบียดพอออกแข้งซ้ายนี่ก็โดนหมัดบวกอยู่ตลอดเหมือนกันเอาละครับโอ้โหไม่สนแล้วตอนนี้วงในวงในตีได้ไม่ได้ครับเอาละครับตีอย่างนี้ต้องแยกนะครับไม่ชัดเจนครับ
โอ้ต่อยไปเช็ดเลือดไปแล้วครับเพชรชาติชาย ปรเมศขยับครับสับศอกครับ สับศอกกะว่า เรียกอีกสักแผลหนึ่ง วงในครับตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับ
เลือด ออกค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ของเพชรชาติชายครับ อ่ะปรเมศ โยกเข้ามาครับซ้ายครับ อ่ะเพชรชาติชายเนี่ยครับ เหมือนจะ มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าทางที่เลือด ไหลลงมานี่มันจะเข้าตาด้านซ้ายอะครับ โอ้ยโดนหมัดแทงเข่าเข้าไปอีก อ้าวตี หมดยกสามครับทีมงานคัดเลือดด่วนเลยครับเพชรชาติชายครับ
เรียกว่าในช่วงปลายยกเลยต้องผ่อนไปหน่อยนะครับปล่อยให้ทางด้านของปาราเมศนี่เดินสาดซ้ายเป็นการใหญ่เอาเลยครับเปิดเกมมายกที่สี่นี่ออกมาเน้นหมัดวงในโอ้หักล้มลงไปแล้วครับเอาละครับเริ่มจะใช้ความแข็งแกร่งแล้วตอนนี้เลือดเริ่มหยุดแล้วนะครับเลือดไม่ไหลแล้วครับ
วัดดวงเลยนะครับบวกหมัด อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับแต่ถ้าเกิดที่มวยมันวันศุกร์นี่แม่ดังเลยนะครับ ยังเดินไล่อยู่ครับโดนซ้ายไปก่อนหมัดมานี่แหละครับอ๋อต้องใช้หมัดใช้ศอกแล้วครับแฟนมวยรอเชียร์อยู่ครับเพชรชาติชาย
โอ้แต่ดูแล้วไม่
สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในวันนี้ครับหมัดของเพชรชาติชายครับเนี่ยหมัดซ้ายมาแล้วครับ ทำได้ดีต้องออกมาใช้เยอะๆครับหมัดขวาครับเจอแข้งซ้ายครับ เจอแข้งซ้ายเตะไปที่ลำแขนนะครับ เพื่อจะบั่นทอนความแรงของหมัดครับตัดกำลังเอาไว้ก่อนครับปรเมศเพชรชาติชายเดินเข้าหาต่อครับ วันนี้หมัดทำได้ดีครับออกอีกครับไอ้น้องมาอีกครับ ลากมาเลยครับจากปะทิวจังหวัดชุมพรครับอ้าวหมัดขวาครับ แต่ว่าแข้งมันยาวกว่าพี่อาลี
ดูว่าทางด้านของปาราเมศนี่เวลาโดนหมัดก็ทำท่าไม่ดีแต่ก็มีบวกตลอดนะครับมีทั้งหมัดทั้งศอกนี่บวกตลอดเอาละครับเพชรชาติชายโดนเข้าไปนี่ก็ตอนนี้โอ้
เอ้า
ยเต็มเต็มหมัดทั้งนั้นเอาละครับออกอาการให้เห็นแล้ว
เอาละครับ มาทำท่าทำท่าเซครับอ่าเพชรชาติชาย ยังไงครับต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องครับอ่าวงในตี โอ้โหดูว่าทั้งคู่นี่ เริ่มจะอ่อนแรงด้วยกันนะครับเพราะว่าเร่งมาตั้งแต่ในช่วงยกแรกเลยครับ อ่าเพชรชาติชายได้จังหวะหมัดมาเอาศอกมาครับแม่ตอนนี้แฟนมวยในเวทีนี่เหมือนจะเชียร์มุมแดงครับ
ดูว่าจะอ่อนนอกแข็งในนะครับปาราเมศโดนเข้าไปนี่ทำท่าวูบวาบแต่ว่ามีฟื้นตลอดแล้วก็โต้ตลอดโต้เจ็บๆด้วยก็มาดูกันที่ทางด้านของเพชรชาติชายจะเดินติดเดินให้เร็วออกอาวุธให้มากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่าเดินช้านี่จะโดนแข้งซ้ายนี่แหละครับซ้ายของปาราเมศนี่โอ้โหออกแต่ละดอกเนียนเหลือเกินครับ
ทรงแกดูอ่อนแอนนะครับแต่ว่าโอ้โหดูครับดื้อเหลือเกินครับหมัดศอกมาทีไรนี่เสียงฮือฮามาทุกทีครับวงในวงในยังตีไม่ได้ครับโดนชิงตีมาก่อนแต่ไม่ชัดเจนครับ
คิดในใจครับคิดไว้ในใจครับเพชรชาติชายว่ามีเงินอัดฉีด ห้าหมื่น บาท แจ้งมาแล้วนะครับ ครึ่งแสนเลยครับได้ไม่ได้โอ้โหซ้ายว่าเตะอ้าวอ้าวอย่าหยุดนะครับถ้าหยุดนี่ เดี๋ยวประเมศรู้ครับว่าจุกครับ โอ้ซ้ายซ้ายยังออกเรื่อยๆนะครับของประเมศนี่ครับซ้ายอีกแล้วครับ ดูว่าช้าลงไปครับโดนแข้งซ้าย
เพราะว่า พอพอเดินช้านี่จะโดนซ้ายเจ็บๆทั้งนั้นนะครับแต่ละดอกเนี่ยโอ้โหเน้นจริงๆทางด้านของปาราเมศ
และปรเมศฉลาดด้วยนะครับไปเตะที่แขนขวาหมัดของแกที่ออกได้ดีวันนี้ครับเอาหมดยกที่สี่ก่อน
เหมือนกัน
เหมือนหยุดคิดเลยนะครับ
ใช่
อ่ะอยู่ที่ยกนี้แหละครับสี่ยกเอาไว้ข้างหลังก่อนครับยกนี้ใครทำผลงานได้ชัดเจนน่าจะได้รับการชูมือครับ
เอาแบบนี้ดีกว่าแข้งกับหมัดนะครับ หมัดขวามาครับหมัดขวามาครับเพชรชาติชายครับ แล้ววงในพอรัดแล้วแม่อึดอัดครับอึดอัดไปหมดแล้วครับกรรมการจับแยกก่อนครับ
เพราะว่าดูแล้วทางด้านของปาราเมศวงในนี่เริ่มจะตั้งเริ่มจะขวางวงนอกนี่ซ้ายซ้ายเอาแล้วครับเพชรชาติชายไม่สนเกรงกำปั้นแน่นเลยนะครับต่อยอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
หมัดขวาต้องออกเยอะๆครับเพชรชาติชาย เอาหักหักล้มไปครับ แหมยังยังยังไม่แน่นะครับเหลืออีกสองนาทีครับยกสุดท้าย อ่าโดนโดนหมัด แข้งซ้ายไปครับโอ้แต่ว่าแกก็เตะยัดเนี่ยครับเตะยัดไปที่ท่อนแขนด้านขวาครับ
พอเดินช้านี่โอ้โหซ้ายก็ไป สามสี่ ดอกนี่ถึงกับหยุดไปเลยนะครับเพชรชาติชายนี่แหละครับมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเรียกว่าพลิกผันกันตลอด
เตะเอียงเลยครับ
โอ้โหดูแล้วปาราเมศน่าจับตามากนะครับเด็กคนนี้นะครับถ้าเพิ่มความแข็งแกร่งอีกนิดนึงนะพอซ้ายนี่ธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็ซ้ายนี่ออกได้เนียนด้วยไม่ธรรมดาครับ
แล้วก็ต้องไปเพิ่มในเรื่องของการป้องกันตัวด้วยนะครับ เพราะว่าดูยังหลวมพอสมควรครับแต่มวยแบบนี้ถามว่าชกแล้วสนุกไหมสนุกครับป้องกันตัวไม่ต้องดีอะไรมากมายครับ ป้องกันตัวดีมากเดี๋ยวมันอาจจะลดความสนุกลงไปครับ
ส่วนเพชรชาติชายได้เห็นแล้วนะครับโอ้หมัดขวา หมัดขวาอันตรายครับ แต่นี่ครับพอพอพอว่าแกเดินช้าปุ๊บเหมือนเหมือนเดินไปให้เชิญเตะครับอ่าเชิญเตะเลยครับ สู้ได้ดีทั้งคู่นะครับวันนี้สู้ฮกครับ
เรียกว่าเอาเป็นว่ามีอนาคตทั้งคู่นะครับทั้งคนแพ้และคนชนะครับคู่นี้ ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับโอ้โหพอแลกกันมาตั้งแต่ยกต้นๆเลยไม่มีใครยอมใครจนกระทั่งยุบกันไปเองล่ะครับ
แล้วก็พฤหัสหน้านะครับศึก Petchyindee ของเราครับที่รังสิตแห่งนี้ครับ โอ้โหจี๊ดจ๊าดเหลือเกินครับ ปืนกลต่อสุรัตน์นะครับต่อสองปอนด์ให้กับเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์ แล้วก็ยังมีแวววาวววังพรมเจอมาลัยเงินสมหวังไก่ย่างครับดินเนื้อทองมรัตนบัณฑิตเจอเพชรเดชวสังประภัย เปิดหัวความมันพุทโธจิตอาสาบางแก้วครับเจอกับเสือขาววินอุบลครับ ส่วนช่วงสองททบห้านะครับเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าเจอเก่งกาจเพชรรุ่งเรือง แล้วก็ยังมีมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับเจอกับรถเหล็กนออนุวัฒน์ยิมครับ นี่คือคู่หลักๆนะครับพฤหัสหน้าศึก Petchyindee มวยมันสนั่นเมืองครับที่สนามมวยรังสิตแห่งนี้ครับ ย้ำเลยนะครับว่ามีสองวันแล้วนะครับพฤหัสกับวันศุกร์ครับ เดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการ
โอ้ปรเมศช่วงหลังสดมากๆเลยครับห้าฟอร์มหลังเนี่ยโอ้แพ้ใครไม่เป็นครับ แล้ววันนี้ดูฟอร์มการชกครับ ไม่ธรรมดา